หนึ่งสัจธรรมนะคะที่ครูพิกุลอยากจะอธิบายให้ผู้คนได้เข้าใจนะคะอย่างถูกต้องและได้เกิดใหม่ในชาตินี้อย่างที่ปรารถนาไม่ต้องรอตายแล้วไปเกิดชาติหน้า เอามันชาตินี้เลยค่ะสัจธรรมความจริงข้อนี้นะคะ คือการเรียนรู้ ที่จะอยู่กับปัจจุบันนะคะ อดีตนะคะ มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือละครฉากที่มันอวสานไปแล้วนะคะไม่ต้องไปยึดติดหรือไปคิดถึงไปหวนคำนึงถึงเพราะมันปิดฉากจบไปเรียบร้อยแล้ว อนาคต หรือวันพรุ่งนี้มันไม่มีจริงหรอกค่ะ มนุษย์เราหลอกตัวเองและก็หลอกคนอื่นเสมอ อนาคตนะคะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะเหมือนวันพรุ่งนี้เรานอนหลับลงไปแล้วเราจะตื่นขึ้นมาหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ เรียนรู้นะคะกับการอยู่กับปัจจุบันนะคะกินในสิ่งที่อยากกินทำในสิ่งที่อยากทำไปในที่ที่อยากไปนะคะโดยที่เรานะคะไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือเบียดเบียนผู้อื่น ให้ความรักความเมตตากับตัวเองและมองทุกอย่างบนโลก